ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ขยันทำคลิปค่ะเป็นผ้าฝ้ายผ้าไทยค่ะเพราะว่า ต้องต้องขยันทำหลายคลิปค่ะเพราะว่ากำไรนิดเดียวค่ะ ค่ะคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะคุณแม่ก็ใส่นะคะผ้าทรงนี้นะคะค่ะคุณแม่ก็ใส่ค่ะ เขาเรียกว่า เป็นกางเกงคุณนายค่ะกางเกงเจ้านางกางเกงคุณนายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะเป็นกางเกงเจ้านายค่ะเป็นเอวยืดขอบเอวยืดค่ะ ค่ะนี่ค่ะตัวใหญ่ก็ใส่ได้นะคะคุณแม่ก็ น้องเขามาซื้อไปก็เขาน้ำหนักเจ็ดสิบกว่ากิโลเขาก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะเป็นเอวยืดค่ะ ค่ะทางไอ้ตรงหน้าท้องเขาก็ตัดสวยนะคะ ค่ะไม่ทำให้พองค่ะเขาจะมันจะเก็บหน้าท้องได้ดีมากค่ะ ค่ะตรงนี้ค่ะเขาไม่ใส่ไอเขาไม่ใส่เอวยืดค่ะ ค่ะด้านหน้าเก็บหน้าท้องค่ะได้สวยงามมากค่ะค่ะเป็นทรงมันขาข้อออกบานๆแบบนี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะเป็นขาบานข้าง ค่ะขาใหญ่ข้างหน้าค่ะมันเป็นขาใหญ่นะคะทรงขาใหญ่เหมือนกระโปรงนี่ค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นผ้าไทยนะคะมาตัดนี่ค่ะเป็นผ้าฝ้ายไทยค่ะเขาเรียกผ้าผ้าไทยค่ะ ค่ะสีไม่ตกนะคะสีไม่ตกค่ะการเวลาใช้งานก็จืดจางเรื่องปกติของการใช้งานเนาะแต่ก่อนคุณแม่ยังผมไม่ขาวทุกวันนี้คุณแม่ยังผมขาวเพราะว่าการเวลานานค่ะมันก็ตามวัยตามกาลค่ะตามเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะผ้าก็เราใส่ไปนานมันก็จืดจางเรื่องปกตินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะเป็นผ้าไทยค่ะเป็นเขาเรียกว่าผ้าเจ้านายค่ะ ค่ะ ทรงคุณหญิงคุณนายเขาบอกว่าทรงคุณหญิงคุณนายค่ะผ้าเจ้านางค่ะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะเป็นทรงเจ้านางค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะหมายเลขดูรหัสนะคะวันนี้สีไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าคุณแม่สั่งของยังมาไม่ถึงค่ะ ค่ะเป็นกางเกงเจ้านางค่ะ กางเกงเจ้านายเจ้านางค่ะอ่านก็คือกันนะแล้วคนก็เอิ่นกางเกงเจ้านายค่ะแล้วคนก็เอิ่นกางเกงเจ้านางค่ะค่ะขามันเจาะบานๆข้างล่างนิดหนึ่งค่ะใส่ไม่ตึงไม่รั้งนะคะค่ะใส่สบายมากค่ะคุณแม่ก็ใส่เนี่ยค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ใส่ใส่อยู่บ้านทำงานบ้านค่ะมันจะ เดินง่ายคล่องค่ะมันไม่ติดไม่รั้งค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะเป็นผ้าไทยค่ะตัดด้วยผ้าไทยเอาผ้าไทยมาตัดนะคะผ้าฝ้ายไทยค่ะ ค่ะนี่ก็สีดำค่ะ ค่ะชอบงานดำนะคะ ชอบทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ผ้าฝ้ายไทยนะคะ ผ้าฝ้ายค่ะ เป็นทรงกางเกงเป็นทรง ทรงเจ้านางค่ะเขาเรียกผ้าเจ้านางค่ะ เจ้านางเจ้านายนั่นแหละค่ะ
ใช้ถุง
ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เป็นทรงขาขา ขาบานลงข้างล่างแบบนี้นะคะ สวยนะคะ
แม่ใช้ถุง
ค่ะเป็นขาผาบานลงข้างล่างค่ะ นี่ค่ะถุงฝั่งนี้อ้อมมาฝั่งนู้น ค่ะ เป็นทรงขาบานลงข้างล่างค่ะ เหมือนคุณแม่ใส่ให้ดูนั่นแหละค่ะ คุณแม่ก็ใส่ดีค่ะ ใส่สบายนะคะ สีไม่ตกนะคะ ถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ สีไม่ตกค่ะ ค่ะ เรื่องการใช้งานมันเรื่องปกติของการใช้งานนะคะ จืดจางธรรมดานะคะ สีจืดสีจางเป็นเรื่องปกติการใช้งานค่ะ สีไม่ตกมันไม่ใช่ว่าไปซักแล้ว ออกแบบสีไหลออกแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ สีไม่ตกคุณแม่ซักมาแล้วค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เป็นผ้าเจ้านางค่ะ ส่งเจ้านายส่งเจ้านางนั่นแหละค่ะ เป็นขาบานข้างล่างค่ะ ใส่ไม่ตึงไม่รั้งนะคะ เหมือนกระโปรงนี่ค่ะ ใส่สบายค่ะ ใส่ทำงานบ้านอยู่บ้านค่ะ แต่คุณแม่ก็ไม่ค่อยใส่ออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราต้องแต่งตัวให้กับสมกับวัยของเรา แต่คุณแม่ใส่รองแต่ในบ้านค่ะ ทำงานบ้านเดินอยู่ในบ้านค่ะ กวาดบ้านถูบ้านค่ะ ค่ะล้างถ้วยล้างจานทำครัวค่ะ เรื่องค่ะ การใช้งานอยู่ที่บ้านค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ใส่ดีใส่สบายนะคะ ค่ะ เป็นรุ่นสาวๆใส่ยิ่งสวยคุณแม่เห็นเขาใส่ค่ะ มันจะสวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าไทยนะคะ ตัดด้วยผ้าฝ้ายไทยค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ ตัวนี้สีไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถ้าคุณแม่มาค่ะ ใส่สบายมากค่ะ เป็นผ้า ทรงเจ้านางค่ะ เขาเรียกว่าทรงเจ้านาง ค่ะ เป็นผ้าเจ้านางค่ะ ทรงเจ้านางนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าไทยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีกระเป๋าพกตังค์ด้วยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนคุณแม่ใส่นี่แหละค่ะ คุณแม่ก็ใส่ค่ะ เพราะว่ามันเดินสบายค่ะ คล่องตัวค่ะ ทำงานบ้านอยู่บ้านค่ะ คุณแม่ก็ใส่ออก YouTube เนี่ยค่ะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ค่ะ ไม่ตึงไม่รั้งนะคะ คนตัวใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะ มันเป็นขอบเอวยืดค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เป็นผ้าทรงเจ้านางค่ะ ทรงเจ้านายเจ้านางอะไรค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะ รหัสไหนก็ทักคุณแม่มานะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ค่ะ เป็นขอบเอวยืดค่ะ ใส่สบายค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ร่ำรวย ร่ำรวย อย่าเจ็บ อย่าจนทุกท่านค่ะ